อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันในทุกๆเช้านะคะ เชิญทุกท่านมากินกาแฟด้วยกันนะคะ ก็จะมีสองแก้ว อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นน้ำอุ่นๆ เวลากินกาแฟเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ของกินเต็มเพียบเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีโกโก้นะคะ ตอนนี้ไม่มีโปรแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ของเต็มเลยนะคะ โกโก้นะคะ ตอนนี้ของในสต็อกนะคะ โกโก้เยอะมาก ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็กาแฟขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ห่อละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โกโก้ โกโก้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวเอกของเรานะคะ นี่ค่ะ กรีนเคอร์มินนะคะ ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนนะคะ รักษาโรคกระเพาะนะคะ แผลในลำไส้นะคะ ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ สามสิบ เม็ดนะคะ นี่ค่ะ มีสารของขมิ้นชันนะคะ รับประทานวันละสองแคปซูลนะคะ วันละสามเวลาหลัง หรือเมื่อมีอากาศนะคะ หลังอาหารก็ได้นะคะ นี่ก็จะทานก่อนอาหารนะคะ ในทุกๆเช้านะคะ ที่มาอัดคลิปให้กับทุกท่านนะคะ อาจจะได้ยินเสียงบทเพลงธรรมะนิดหนึ่งในยามเช้านะคะ เสริมสร้างพลังจิตใจให้สดใสเบิกบาน ต้อนรับวันใหม่ด้วยจิตใจที่คลื่นที่ดีนะคะ อ่ะ อันนี้โฆษณาขนมน้ำเปล่านะคะ คืออาจจะกินกับขนมได้นะคะ คือตื่นมาก็อยากหาอะไรอุ่นๆในยามเช้าให้กับตัวเองนะคะ กินเองรีวิวเองนะคะ แล้วก็ขายเอง ใครสนใจนะคะ ก็สอบถามกันมาได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ